หนูจนล้มอ่ะหนูมีลูกอ่ะ ล้มดีนะล้มใส่รถ
โอ้ยสู
ไม่รู้ก็สวมใส่มา ไม่ได้ดูเลย
อันนี้จะ
นอน
เห็นว่าอีหลากูจะสิได้เต้นเนาะ
ครับขอบคุณหลาย ๆ ครับอันลองในรถครับ
อย่าแสดง
เบาเหรอ มื่ออื่นแหละสิม่อมเหล่าคนด้ะ
เมื่อย
คนนุ่มประโยคคนนุ่มประโยค ที่ไม่ผู้ถออยู่แค่เลย
หนูจนล้มอ่ะหนูมีลูกอ่ะ ล้มดีนะล้มใส่รถ
เมื่อยบ่
เหนื่อยเพราะหนูไปเดินแมคโครไปต้องซื้ออาหารมาทำก่อนวันงานใช่ไหมล่ะก็ซื้อเนาะ ไม่เป็นหมื่นด้วยค่ะซื้อกระเป๋า
เมื่อยอยู่
พอหรือยังจะถอดเนาะ จะเพื่อนเนาะ
ใช่ไหม
กล่องว่างามแม่สิมาถ่าย เอาอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ยสู
นอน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 เอาตรงนี้เอาตรงนี้นอนเอาตรงนี้ เอาตรงนี้เอาตรงนี้เอาตรงนี้เออเอาตรงนี้เอาตรงนี้เออ
ยอด
ตลอดแหละปกติ ปลุกซุเช้าเนาะ
ไม่รู้ก็สวมใส่มา ไม่ได้ดูเลย เกือบแล้ว แม่นข่อยได้
สิส่งไปให้แม่เบิ่ง
จุ่มไหม
เปลี่ยนชุดก่อนนะ เป็นมูเราต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดจะได้เปลี่ยนเป็นมู
ตู้ชีวิตเรียน3 เดือนแล้วโอ้ มันว่า ซื้อเบียร์มาเลี้ยง กลับบ้านก่อนกลับ บ้านเลี้ยงปลาปลาเขากลับบ้านโอ้ยทุกอย่างเนี่ยเราเบียร์เขาว่า
มักดื่มฝรั่งมักดื่ม
ครับ
ยอดเลยแบบนี้
ครับ นอน ไอ้โทษให้เราเห็นกันนะ
รับแขน เออ
นั่งเอาทางนอกเลยสิบ่
ย่ายย่าย เจ้าบ้าวคนมาแค่แล้ว กลางห้องเลยเจ้าบ้าวเออ เดี๋ยว
เปล่า
วางแตงวางดู
ยัง
ยังเร็วโพด
จะเฝ้ายางเร็วหลายเฝ้าไปไหน เร็ว เฝ้าไปไหน จักเฝ้าเฝ้าไปไหน ยางซ่า ใช่เจ้า มันเก่งกว่าเพื่อนไง ยางซ่า มึงยางเร็วไป มันสิฮอดเฮียนเร็ว เห็นว่าอีหลากูเสียสิได้เต้นเนาะ เฝ้าฟังไปไหนนั่น
ไปได้บ่ไปได้บ่ไอไปได้บ่โอ้ยไปบ่ได้บ่ เอา โอ้ยรูปหล่อรูปหล่อไป ไปไว้ เอา ไอเข้าไปในเนาะขาพานทางเนาะ ไอไปเนาะขาพานทางเนาะหลานเนาะ ไปได้บ่ครับไปได้บ่ วัดไหล แต่ ยังก่อนนะ ตะโกนบอกรักบอก ฟ้าฝันหักเด้อ ฟ้าฝันหักเด้อ ได้แล้วเนาะได้แล้วเนาะ ได้แล้วเนาะ
กอดพร้อมซะบัดนี้ ไม่ ไม่พอ เอาเลยสิพัน
ไม่
ตากับยายเบิ่งเด้อน่ะนะยายเหนือไปยาย
ฮะ
ตา
เอาใส่รถ
เบิ่งเด้อน่ะเบิ่ง
กล้องไปเบิ่งเบน
เอาได้มันคือเสีย
หอมด้วยค่ะหอมด้วยค่ะหอมค่ะ หนึ่งสอง
หอมว่าหอมแก้มกันจุ๊บจุ๊บจ้า
นั่งก่อน
ผู้แขนบ่
นั่งก่อน
สวมแบนก่อน
เออเดี๋ยว
มองกล้องดู
โอ้ สวมรถ เนี่ย
ไม่เมียตลอด
คนเอ้ยอย่าแซ่ คนเราคนนี้กูเนี่ยหลายดอกอะไรอ่ะบอกยาเอาเงินมาให้กูจะว่ากูโอ้ย
มามาบัดนี้เขาแล้วแล้วมาตานั่งทุกคน
เจ้าเบียร์คือคนไม่ได้ โอ้ยไปไปไป
เอาแล้วนะ
กันแย่งกันเด้อ
บอกว่าบอกแล้วบ่บุญหรอกไม่ได้ให้โอ้ให้เจ็บให้ป่วยไปเฮ็ด
บ่วินบ่บ่วินเคียง
เขาไปได้เคียง เคียง12 ชั่วโมงเคยไปแล้ว
อย่าให้ได้ว่า
ไปได้
เอาค่อยๆเฮ็ดเอาค่อยๆเฮ็ดเอา บ่ต้องเป้า
รอนี่ล่ะลูกเอ้ย
ค่อยๆเฮ็ดเอา
หลานไผ่กันงามหลานใจกันงาม
อย่าลืมขอมา เจ้าฝ่ายเจ้าบ่าว
โอ้แม่เฒ่านุ่นก็ผูกหลายแต่เนาะบ้านนี้เนาะ
อันนี้สมชายค่ะสมชาย
โอ้งามหน่อย
แขนหลานมือหนึ่ง อย่าลืมผูกพันหนึ่ง
เอาเลี้ยงว่ะ เอาเลี้ยง เอาว่าเดี๋ยวคุยกัน
เอาใบไว้แม่เนาะเอาเลี้ยง
เออนั่นแหละ
มา
โอ้แม่น
มันกลับบ้านนี่ไรหอดบ้านเลยมันพอกลับบ้าน
เป็นหยังบ่ให้ก็บ่ว่าการโอ้ย
ไฟเมาก็ได้
คนสวยแม่เฒ่าเก็บแก้วมันนึงแม่เฒ่า
คนสวยให้1,000
สลับที่กัน
รอบหน้ามากกับลูก รอบหน้ามาก
เป็นสาวเหมือนเดิมนะ อายุเป็นเพียงตัวเลข จะไม่ใช่คนเดียวหรอกนะแต่งหลายมันเหมือน
ว่าเยซูมา สวน ลอยตลอด
รอรอรอร้านกับรอร้านกับสวย
ร้านก็สวย
เกมรอเป็นยังหลงตะวันเอาอันนี้เอามาเลย
ฉันเป็นคนขับนะเจ้าสาวเป็นคนขับนะ
เรากับว่าหลวงแค่ขวานกับบ้านนั่นแหละ
เอ๊ะอะไรเนี่ยนี่ถึงว่าพูดเนี่ยเอาพูดจะจ่อแล้วนี่
จมูกเลี้ยวตัวหัวไหม หายากนะจมูกเลี้ยวตัวหัวเนี่ย
หัวจนเลื่อมเลยเนี่ย
พอย่องย่องย่องครับพอเท่าเลย
ไอ้
มีความสุขแล้ว มีแห้งเขาเดี๋ยวเขาเป็นยังไงล่ะ
ลืมข้าวแล้ว
เอา
เอาไปล่ะให้น้องแพทอมให้น้องแพทอม เอาไปไหนเอาไปไหน
ไม่เหรียญบาทมันก็เนี่ย
ก็เลี้ยงมาแล้วนะ เอาไป
นักกินเดียว
เอาไม่เลี้ยงมาจับไหม เอาไม่แม่มาจับ
เอามาจับเอา
เอาจำจำเอาจำจำเอาเขาจำจำเฮ้ย ใช่โอ้ใช่เลยเฮ้ยพวกใครก็ต้องเฮ็ดแล้วนะ
เดี๋ยว บ่มีหยัง
เอาอย่างนี้ต้องมากันหลายๆเด้อ
ต้องเหมือนว่านมาก
ตายเลยเนี่ย
สบู่ตาย
รักกันโดน
กันนี่เรามันเอวว่าใครดีมันเลย
ไม่ก็ไปเปิดด้วยหลังเดินออกมาเฮ้ยจบพิธีแล้วดื่มได้เปิดโลกกันแล้ว
เฮ้ย โยเหรอ
โยอะไรเรายังไม่เสร็จเลย
โอ้ยก็แน่แล้วเนาะ
นะมันหัวบังไปนะคะ
โอเคเปิดเลยน้องนะ
เดี๋ยวพี่ตามมาหลัง
เอ้ยโบราณโบราณโบราณ
เดี๋ยวพี่ตามมาหลัง
เอ้ยโบราณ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 
รอไปแล้วนะรอไปแล้วนะ
เอ้ย เดี๋ยวเลื่อนไม่วิ่งเดี๋ยวเลื่อนไม่วิ่ง
ถ่ายยัง อะไรนะก๊อตมาพูดใหม่สิ
หลานเคยแอวดีบ่นี่เป้าปนี้ได้มักแล้วแอวมักแอวเลยเป้าเด้อ เป้าท่าน
เพราะว่ามาสู่แอวเจ้าแล้ว
เป้า
น้องคนนี้ พร้อม
พ่อมักอะไรแอวดี เป้าเป้าตั้นโมเด้อลูกหลานพ่อมักแล้วแอวดี
กลับไปเรา
มักแล้วแอวดีเป้าตั้นโมเด้อ โอ้ยยีหลาเอ้ยเป็นตั้งเป็นป๋าเด้อดิบาท เป้าฟังมันท่านมูตัวเฮาตัว มักหลานเคยแล้วหลานเคยแอวดีครับ แอวดีครับเป้าเป้าฟังเด้อลูกหลานเด้อ
เรียนเป็นแข่งอ่ะ
ไปคืนนก นกเจ้า พ่อกับแม่ พ่อให้ต้องมีความสุข เนี่ยขอให้มวลไปสู่ความยากในหัวใจนะ ขอให้ลำลำรวยรวยลูกหลานถ้าไหวถ้าว่า เหงาก็ไปหารีสอร์ทถ้าไหวเด้อ ยอด เว้าดีนะมึงเว้าดีนะเอ้ยนะ เอ้า เฮ้ยถามเยอะเลย โอ้ยมึงก็ ขอให้มวลนะชีวิตนี่ขอให้มวลขอให้มีความสุข
เดี๋ยวลายต่อไป
สู่คนให้ลำลำรวยรวย
ไปไปชัดชัด
หมวยหมวยหันหน้ามาเขาฟันหมวยหันหน้ามาแป๊บนึง
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ปูไฟซื้อก็ได้ดอกปูไฟซื้อก็ได้ ปูไฟซื้อก็ได้
ปูไฟซื้อก็ได้
ปูไฟซื้อก็ได้ยัง ยังพอก็แม่ก็ปูแล้ว
วัยรุ่น วัยรุ่นวัยรุ่น ยังได้เกี่ยวเมียเนาะวัยรุ่น อีกยาว
ยาว อายุซ้ำกันนี่
ซ้ำกันนี่
หมู่กันอายุซ้ำกันเดียวกันโอมกับเ
แต่ว่าไปก่อนได้เนี่ย หมู่กันแต่ว่าไปก่อนได้เนี่ย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อันนี้เขาเอิ้นอีหยังนี่ยาย
และเอาถุงนี้มาใส่สารไว้ในคนย่างค่ะ
เก็บพ่อมันเป็นข้าวหมาก โอ้ยบ่มีมีด มีดปาด
เออมีกรรไกรอยู่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เจมเจมเจมโชโร
โชโล
โชโร
อันก็มื้อนี้ก็ คันมีอหย่างผิดพลาดประการใดก็ขอโทษหลายๆนะครับเฮ็ดเต็มที่ทุกอย่างแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆม่วนๆจวดๆนำกัน
โจโรโจโร
เอา
สาวอยากของเมาพูดสักหน่อยนึงขอบคุณค่ะ
โยโร ครับขอบคุณหลายๆครับอันลองในรถครับ จวด
ขอบคุณครับ ขอบคุณจะไป
ตั้งนานอยู่ที่บ้านฉันยังไม่โกตกลงแล้วจะบอกโอ้โห จริงๆ โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ บางโพแค่อยู่บางไทรก็จะกลับบางโพ อยู่บางไทรก็จะกลับบางโพให้กำลังใจ อยู่ หากมีอายบ่หัวสิเป็นจังได
เสียงขาน้องสุขิไม่ค่อยซื้อ ระวังเพื่อแน่ผู้เบาเจ้าสิวบ่จือ ละคอยก็ได้ พี่สตา ห้ามใจบ่ให้เกิมไปกับเธอ แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นของคอยอีหลีละเด้อ สุดท้ายแฟนของเธอมันเลยสวย เลย เด้อครับ แค่ออกมาถอยเกือบไปนอนลานเหล้า ออกมาจิ้มเมาเกือบไปเข้าโรงพยาบาล ย้อนผู้สาวเสื้อขาวเพิ่นรินให้ ผู้บ่าวจับได้คอยละใบโตทาง
ที่ทอดหลายอายอยากเห็นผู้บ่เจ้าสักนิดต่อใจอายหลายทำแท้คิดฮอดเจ้าหลายๆหักแต่